ต่อเลยนะ คนมากันเรื่อยๆเลยวันนี้ นึกว่า นึกว่าคนจะมากันไม่เยอะ สงสัยคงไม่ได้ไปแล้วมั้ง อยู่ตรงนี้แหละ ไม่เป็นไรแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศบ้างรอบนี้มาใช้ที่ห้องนี้อ่า สาธุ ว่ามากันยังไงล่ะเนี่ย
ประเคนไว้ก็ได้ค่ะนี่นั่งมากัน
สาธุ
อ๋อ
อ่าไม่ได้ เอายกประเคนหน่อย
อ่ามามามาจีมาก็จะ
เอามาช่วยกันยกประเคน
มา
เอามาช่วยกันยกประเคนครับ
ขนมมีขนมออกมาด้วย
มากันครบหรือยัง
เอาน้ำเข้ามา
โยมมาลัยหายไป
เข้ามาที่เดียวเลยเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
เข้าห้องน้ำนาน เข้าห้องน้ำนานที่มาอะไร
อ่า
ไม่เป็นไร
เอา
ไม่เป็นไร
อ้าว
สาธุ
สาธุสาธุ
น้ำเดี๋ยวได้ถวายได้ฉันได้กันยกยก
อ๋อนี่เป็นน้ำนะ
น้ำแช่แช่แล้ว
สาธุโอ้
อ่ะ
เอาช่วยกันยกนะหนักนะเนี่ย
สาธุ
สาธุสาธุ
เรามีอีก
เดี๋ยว
ส
สาธุ
สาธุสาธุ ก็เลยมีขนมมาเยอะเลย
นี่เป็น งาดำนุ่มเลยนะฉันได้ไหมคะ
อยู่ อ๋ออันนี้ เป็นน้ำเหรอ
งาดำงาดำงาดำนุ่มเลยค่ะ
อ๋อได้เลย
พอดีทำเองอ่ะพี่สาวก็ทำเอง
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่ใช่แต่ใส่ขวดมาแต่ว่าข้างในเป็นงาดำนุ่มเลย
อ๋อ อ๋อแล้วก็นึกว่าเป็นนม เอาใครเอาอะไรมา เดี๋ยวก็มาช่วยกันประเคน เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะได้เตรียมเตรียมถวายเพล สาธุสาธุ สาธุ สาธุ มันไม่อยู่แล้ววางไม่อยู่ สาธุ ใครยังไม่ได้เขียนหินบ้าง ใครยังไม่ได้เขียนหินก็รีบเขียนนะ เดี๋ยวใกล้จะหมดโอกาสแล้วนะ โอกาสจะได้เขียนอธิษฐานลงไปในหินเนี่ย เหลือแค่นิดเดียว แล้วหลังจากนี้เราก็จะได้ หลังจากนี้ก็ที่พระเจดีย์ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กเป็นเป็นหลักแล้ว ที่ยังได้ใช้ปูนอยู่อีกนิดเดียว อ่ะสาธุ เล็กไม่ได้มาตั้งนาน อ่ะป้อมนะ อ๋อ อ่าสาธุ เอาอะไรมา อ๋อได้เลยเอาเข้ามาทำ
ขอบคุณมาก
อ่าสาธุ มากันไกลไหมเนี่ย ไกลเหรอ อ๋อลพบุรีนี่อยู่ไกลเหรอ
มาจากกรุงเทพก็สองชั่วโมง
อ๋อถึงสองชั่วโมงเหรอตรงนั้น
มากันทั้ง
มาจากสลินทิพย์กัน
บริษัทสลินทิพย์ค่ะ พี่เล็กเขียนเลยค่ะ
วันนี้มากันเยอะมากเลย แล้วก็มาอัดกันอยู่ในห้องครัวเล็กๆแคบๆ นี่ สาธุ สาธุสาธุ ใครพี่ออมเหรอ อ๋อ พี่ออมจำไม่ได้เลย
ดีลูก ดี ดีมาก
ดู ผอมลงจนจำไม่ได้เลย
เราอยู่ห้องนี้กันเลย
ใช่ไหมล่ะ
เจอที่ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นไม่ทันแล้วตอนนี้ขึ้นกันไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
อยู่ตรงนี้กันหมดแล้ว เออเรานึกว่าห้องครัวนี้เล็กๆนะเนี่ย
ท่านบินต้องบอกเพราะผู้มาใหม่เยอะให้คิดอย่างไรในการ
เราเราจะเดินออกไปประมาณสิบโมง ไม่เกินยี่สิบห้าดีไหมคะจะได้แบบว่า
กลับมาทัน
ตรงนั้นดีไหมคะ
ได้ได้
เออตอนแรกเมื่อก่อนเลยเคยนึกว่าห้องครัวนี้เล็กๆ ขนาดห้องครัวเล็กๆเนี่ยจุคนได้ตั้งเยอะ โอ้โหคนอยู่กันเพียบเลย เปิดระบายอากาศ เปิดเสียงจะได้ไม่สะท้อนเปิด เสียงมันก้อง ครับ เปลี่ยนที่ดีกว่า พระย้ายมานั่งตรงนี้แล้วกัน ใครมา อันเดี๋ยวเราในขณะที่เรากำลังตั้งใจเขียนกันเนาะ เราก็ ให้เจริญพุทธคุณกันไปเนาะในขณะที่เขียน อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอันธปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ใครที่ยังไม่ได้เขียนก็ตั้งใจเขียน ตั้งใจเขียนก้อนหิน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นกุศล เดี๋ยวเหลือเวลาอีกนิดหน่อยเราก็จะได้ ขึ้นไป วางก้อนหินเพื่อเป็นฐานรอบองค์ระฆังคว่ำ ตอนนี้ช่างก็กำลังเตรียม เตรียมปูนกัน อยู่บนบนชั้นบนแล้ว เตี้ยกว่าเขาวงพระจันทร์ หลายเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเขาวงพระจันทร์ขึ้นได้เนี่ย พระเจดีย์นี่ขึ้นไม่ยากเลยง่ายนิดเดียว เตี้ยกว่าเขาวงพระจันทร์เยอะเลย สุดาเคยขึ้นเขาวงพระจันทร์มาแล้ว นั้นพระเจดีย์นี่ขึ้นง่ายมากเลย เพียงแต่ไม่มีบันไดเหมือนเขาวงพระจันทร์เท่านั้นเอง ต้องปีนนั่งร้านขึ้น ต้องปีนนะ แต่จริงๆก็คือ ขึ้นเยอะก็ไม่ดี มันอันตราย ตอนนี้ก็ข้างบนยังไม่มีรั้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีราวกันตก แล้ววันนี้ พอรู้ว่าจะจะทำกิจกรรมกันลมพัดแรงเลย ที่ผ่านมาสองวันนั้นลมสงบมากเลยไม่มีลม แต่วันนี้พอตั้งใจจะขึ้นไปบูชาพระเจ้าเนี่ย ใช่ไหม งั้นการบูชาพระเจ้าต้องมีปัญหาต้องมีอุปสรรคแบบนี้ถูก ถูกต้องแล้ว ถ้ามันง่ายๆ ก็ไม่เหมาะสมกับบุคคลที่เป็น เชื้อสายของพระเจ้า อย่างพระสงฆ์ถ้าเรียกว่าเป็นสมณะเชื้อสายสักยบุตรพุทธชิโนรส เป็นบุตรของพระเจ้ามีเชื้อสายของราชสีห์ พุทธเจ้าเป็นเหมือนพญาราชสีห์ มีลูก พุทธบริษัทของพระองค์ทั้งอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีก็เป็นเหมือนพุทธบุตรพุทธธิดาของพุทธเจ้า มีเชื้อสายของราชสีห์ ยิ่งเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอศัตรูตัวใหญ่ขนาดไหน ยิ่งรู้สึกแกล้วกล้าอาถรรพ์มีพลังพร้อมจะต่อกรกับศัตรู จะไม่หงอหงอเหมือนเป็นลูกแมว จะไม่หงอเหมือนลูกแมวนะ บอกว่าวันนี้ลมแรงโอ้มั่นใจจะขึ้นไปบูชาพระเจ้า บอกว่ามีโอกาสบาดเจ็บ เราก็มีความรู้สึกว่าเอาและแม้อวัยวะของเราจะขาดร่วง ก็ไม่เป็นไรเราก็จะได้ถวายอวัยวะนี้เป็นพุทธบูชาคิดอย่างนี้ไหวไหมเนี่ย หนักกว่านั้นบอกว่าลมพัดเนี่ยหอบเราล่วงพระเจดีย์ได้ แล้วก็บอกว่าดี เราจะได้ถวายชีวิตนี้ถวายอัตภาพนี้เป็นพุทธบูชาอย่างนี้ไหวไหมเนี่ย เอาเพราะจริงๆเราต้องตายไหม จริงๆเราต้องตายไหม ขับรถเข้ากรุงเทพเนี่ยมีโอกาสตายไหม ขับไปขายของมีโอกาสตายไหม ขับไปช้อปปิ้งนี่มีโอกาสตายไหม แล้วปีนขึ้นพระเจดีย์จะต่างอะไรกัน คือจริงๆมันตายตลอดเวลานั่นแหละ เรามีโอกาสตายตลอด แต่มันตายไปกับเรื่องกามมันไม่ได้กุศลไม่ได้บารมี แต่ไม่ได้บอกว่าให้โดดลงจากพระเจดีย์กันไม่เอา พูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าอยากให้ตายกันนะ แต่จริงๆให้วางใจให้เข้าใจความจริงว่าจริงๆเราตายได้ตลอดเวลา แต่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ก็จะเอามาทำกุศลจะเอามาบูชาพระเจ้าจะทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ นะถ้าไปกับเรื่องกามบางคนมีโยมมาที่นี่ ถามว่าปกติโยมโยมไปไหนโยมชอบไปปีนเขา ชอบขึ้นเขาเอเวอเรสต์ เคยไปอยู่ครั้งนึงก็ชอบไปปีนเขาเคยไปเอเวอเรสต์ในครั้งหนึ่งขึ้นไปได้ตั้งหลายหลายหลายกิโล เออหน้าผาชันๆในโยมไปไต่เขาไหม แต่ชวนขึ้นพระเจดีย์บอกไม่เอาเลย โอ้บอกว่ามันไม่ไหวครับ แค่มองก็ขาสั่นแล้ว เอาแล้วเขาเอเวอเรสต์สูงตั้งหลายกิโล ทำไมขึ้นได้ทำไมขึ้นพระเจดีย์ไม่ได้แปลกมากเลย ทั้งที่บนยอดเขาไม่มีพระพุทธเจ้าด้วย แต่เจดีย์นี้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้าไม่กล้าขึ้น นี่เป็นเรื่องแปลกประหลาด งั้นบางทีเราไปทุ่มเทกับเรื่องกามมันทุ่มเทได้ แต่มาทุ่มเทกับการเจริญกุศลทุ่มเทกับการบูชาพระพุทธเจ้าบางคนรู้สึกไม่กล้า เอาอย่างพระเจดีย์เนี่ย ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย องค์ใหญ่ไหมที่นี่ ใหญ่ใช่ไหม แต่บางคนเนี่ย บางคนเนี่ย มีบ้านเนี่ย ห้าหลังสิบหลังเอาบ้านมารวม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 กัน ใหญ่กว่าพระเจดีย์ บางคนเป็นเจ้าของตึก มีตึกกี่ห้องบอกร้อยห้อง เอามารวมกันเนี่ยตึกหนึ่งตึกในใหญ่กว่าพระเจดีย์องค์นี้อีกนะ ใช้ปริมาณปูนปริมาณเหล็กมากกว่าเนี่ย บางคนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า เอาแค่บิ๊กซีลพบุรีเนี่ยไม่ต้องไปถึงกรุงเทพ แค่ลพบุรีเนี่ยบิ๊กซีใหญ่กว่าพระเจดีย์กี่เท่า ใช่ไหม แต่พอคิดจะลงทุนทำห้างเออมันรู้สึกมันกล้าทำ เพราะมันเห็นว่ามันได้กำไร แต่คิดจะลงทุนบูชาพระเจ้าลงทุนกับพระรัตนตรัย มันรู้สึกมันมองไม่เห็น ทั้งที่จริงๆห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างร้านต่างๆ มันเลี้ยงเรามันดูแลเราได้แค่ อัตภาพนี้ เผลอๆไม่ถึงตายด้วยซ้ำ ใช่ไหมทรัพย์มันหมดก่อน แต่ กุศล หรือว่าการลงทุนกับพระรัตนตรัย ลงทุนกับพระเจ้า ดูแลกระแสชีวิตนี้เราได้ไปได้ตลอด เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมทำประกันกัน ไปต่างประเทศก็ทำประกันอุบัติเหตุ ทำประกันชีวิต ทำประกันสุขภาพ ไอ้ประกันเนี่ย มันดูแลเราได้ไม่จริงนะ รู้ได้ไงว่าเมื่อก่อนรถชนบ่อย ขับรถไม่ชนแล้วก็นึกว่ามีประกันเนี่ย ที่ไหนได้เอามาเขาดูแลแค่ผู้ คู่กรณีไม่ดูแลเรา รถเราต้องซ่อมเอง เอา โยมพ่อโยมแม่ก็ไม่บอกก็บอกมีประกัน แล้วก็โอเค ก็มีประกันแล้วก็ขับได้เต็มที่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซวยเลย ไม่มีใครจ่าย ก็ต้องจ่ายเอง คือ คือทำประกันกับที่อื่นเนี่ย มัน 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 มันไม่อุ่นใจจริง เพราะมันดูแลเราได้แค่นิดๆหน่อยๆ ขนาดว่าทำประกันสุขภาพเขามาป่วยแทนเราไม่ได้ บางทีเบิกได้ เราก็นึกว่าทำประกันสุขภาพ บางคนมีโยมคนหนึ่งทำประกันสุขภาพ พอป่วยปุ๊บโอ้ยเข้าโรงพยาบาลสบายใจเลยบอกโยมมีประกัน ที่ไหนได้เขาจำกัดวงเงินให้แค่ ให้แค่คืนละไม่กี่บาท จ่ายเองเป็นแสนเลย อุตส่าห์ไปนอนโรงพยาบาลมาตั้งอาทิตย์หนึ่งเขาคุ้มครองแค่ไม่กี่วันเอง หมดไปเป็นแสนเลย นึกว่ามีประกันแล้วมันดูแลได้ แต่ไม่มีใครเคยคิดการทำประกันกับพระรัตนตรัย เนี่ย ให้ก้อนหินนี่มันเป็นหลักประกันชีวิตของเราที่ฝังไว้ในพระรัตนตรัยได้ไหม เมื่อฝังก้อนหินนี้แปลว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์รับรอง รับรองว่ากระแสชีวิตนี้เราจะต้องปลอดภัยแน่นอน เพราะเรามีอวัยวะอยู่ มีเรี่ยวแรง มีกำลัง มีอัตภาพอยู่ เรามาบูชาพระเจ้า เดี๋ยวไปเดินบูชาพระเจ้า ถ้าใครขึ้นไหวก็ขึ้นไปได้สูงที่สุดเท่าที่เราจะขึ้นไปไหว ที่ขึ้นไม่ไหวก็ฝาก ที่เหลือแล้ว และมั่นใจว่าเมื่อเราฝังก้อนหินนี้ลงไปในพระเจดีย์ ก้อนหินนี้อยู่ไปนานนะ อยู่เท่าอายุพระเจดีย์นะ เจดีย์นี้ยังไม่พังตราบใดฮะ กุศลที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีส่วนร่วมในการสร้างพระเจดีย์มันส่งกระทบถึงเราตลอดเนี่ย นั้นบุคคลที่สร้างสิ่งสักการะบูชาอย่างพระเจดีย์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น เป็นที่เคารพที่กราบไหว้ที่สักการะบูชา ทั้งมนุษย์เทวดาพรหมมาบูชาที่พระเจดีย์ตลอด ทุกครั้งที่เขามาบูชาศรัทธาที่เกิดขึ้นนะกุศลมันกระทบถึงเราหมดเลย เจดีย์นี้เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งให้กับบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลาย นั้นบุคคลที่ได้มาที่พระเจดีย์เขาได้ที่พึ่ง บุคคลที่ให้ที่พึ่ง กระแสชีวิตของบุคคลที่ทำ ก็จะได้เข้าถึงสรณคม คือได้ที่พึ่งอันสูงสุด ได้ที่พึ่งคือพระพุทธเจ้า ที่พึ่งคือพระธรรม ที่พึ่งคือพระสงฆ์ และการสร้างพระเจดีย์เป็นถาวรวัตถุ เจดีย์นี้เป็นเสนาสนะทาน ท่านว่าการถวายเสนาสนะชื่อว่าการถวายทุกอย่าง ใช่ไหม เพราะพระเจดีย์องค์หนึ่งเนี่ย กิจกรรมทุกอย่างมันมาเกิดขึ้นที่พระเจดีย์นะ เลี้ยงเพลพระสงฆ์การถวายอาหารจะเกิดขึ้นได้ก็อาศัยพระเจดีย์ใช่ไหม ถ้าไม่มีพระเจดีย์ก็ไม่มีที่สำหรับเลี้ยงเพลพระสงฆ์ การจัดคอร์สปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นก็ที่พระเจดีย์นะ การแสดงพระสัทธรรมก็มาเกิดขึ้นที่พระเจดีย์นะ การพระสงฆ์มาสาธยายพระพุทธมนต์ก็มาเกิดขึ้นที่พระเจดีย์นะ การที่มาเจริญกุศลต่างๆเนี่ยมาเกิดขึ้นที่พระเจดีย์หมดเลย บาง บางทีเป็นที่นอนได้ด้วย ชั้นล่างเนี่ยเตรียมไว้สำหรับว่าพระสงฆ์สามารถมาปักกลดนอนกันได้ ได้ ได้ ได้เป็นหลักร้อยเลย ที่ใต้ถุนพระเจดีย์เนี่ย บางทีเดินธุดงค์กันมา มาอยู่ตรงนี้ได้เลย เตรียมที่รอง เพราะตอนนี้ การกระแสเดินธุดงค์กำลัง กำลังฮิตมากเลย เดินกันเต็มไปหมดเลยวันก่อนก็เพิ่งได้ไปที่ไปถวายหนังสือกับพระที่ท่านกำลังจะเตรียมไปเดินที่อินเดียกันมา เป็นต้นเหล่านี้ อันนี้เราก็ น่าจะถึงเวลาแล้วนะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วนะ อ่า เราจะได้ไป เดินกันไปที่พระเจดีย์กัน ไอ้ชุดทางวัดกลางสงสัยมาไม่ทันแล้วมั้ง มาทันไหม แล้วยังมีก้อนหินที่ยังไม่ได้เขียนอีกไหม แล้วมี เอาก้อนหินเปล่าเราถือไปด้วยนะ ถือก้อนหินเปล่าไปด้วยนะ เอาเราเตรียมถือก้อนหินกันไป แล้วก็เดี๋ยวจะได้เดิน เดินแห่ แล้วก็ไปที่พระเจดีย์จะได้นำก้อนหินนี้ไปถวายพระพุทธเจ้า อ่า พวกเรามาช่วยกันถือ แล้วก้อนหิน ก้อนหินเปล่าที่ยังเหลืออยู่เดี๋ยวเรา เราถือเอาก้อนหินเปล่าไปด้วย
ได้
อ่า
แล้วช่วยกันถือ
อ่ะทุกคนมาช่วยกันถือ เอาใครจะถือพานนี้
เดี๋ยวให้โยมพ่อถือพานของพระสงฆ์ไป